แม่แต่พากันมาเฮ็ดงานห้องแรกก็คือแฮกหมานเลยแม่ทุกคน พอเราเข้ามาเฮ็ดห้องนี้ก็คือมีขนมให้กินนำขนมนี้ก็เป็นขนมของลูกค้าที่เขาซื้อมาแล้วบ่ทันได้กิน ส่วนพ่อบ้านของเฮาเข้ามาพอก็คือเอามาจี้กินเลยแม่ทุกคนว่าแล้วก็สิเป็นตะหัวอยู่เด้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขากลับมาแล้วมาถามหาขนมเขาเนาะเพราะเฮาก็คือเอาไปกินแล้วแหมพอแต่เรากินขนมอิ่มแล้วเราก็สิมาส่งกาแฟต่อได้บัดนี้ การส่งกาแฟของเราก็คือส่งใส่ขวดเนาะทุกคนพอเราก็คือส่งกาแฟใส่น้ำเย็นแบบนี้แหมว่าแต่มื้อนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์แต่ว่าลูกค้าก็คือมิดจิลี่อยู่เลยทุกคน ลูกค้าก็คือบ่ได้หลายเนาะในเมื่อลูกค้าบ่หลายเฮาก็คือเฮ็ดไปเล่นไปกินไปแบบนี้เนาะก็คือบ่ได้ฟ้าวแหมแต่ถ้ามื้อใดลูกค้าหลายนี่ก็คือได้แล่นเฮ็ดพุ่นละทุกคนว่าเราก็เคยมีอยู่เด้ทุกคนเวลาที่ลูกค้าแบบเขาลืมของไว้แบบนี้แล้วปาไว้สองสามมื้อแล้วเขาโทรกลับมาเอาแบบนี้เนาะพอตอนนั้นตอนที่เฮาพากันอยู่โรงแรมเก่านั่นก็คือเป็นเนื้อแม่ทุกคน เขาซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้เนาะเฮาก็คือปาไว้แบบได้มื้อนึงแล้วล่ะก็คือบ่เห็นแม่นไผมาถามเอาแบบนี้แหมก็เลยพากันเอาไปเฮ็ดกินแม่ทุกคน แม่นเราพากันเฮ็ดกินกินแล้วเท่านั้นแหละพอแต่มื้อใหม่มาลูกค้าก็คือโทรมาถามเนาะเฮาก็เลยได้เอาเนื้อที่มีในตู้เย็นของเจ้าของนะแม่ทุกคนไปให้ แต่เนื้อของเขานะก็เป็นเนื้อวากิวเนาะส่วนเนื้อของเฮาที่เอาไปให้นะก็คือเป็นเนื้อเศษแม่ทุกคน